เมื่อเราสั่งกล้อง สี่ เค มาเนี่ย กล้องหน้าเป็น สี่ เค แต่กล้องหลังเนี่ย มักจะมีความละเอียดแค่ Full HD มันมีแบรนด์ไหนบ้างที่สามารถทำกล้องหน้าเป็น สี่ เค แล้วกล้องหลังที่มันมากกว่า Full HD วันนี้เราจะมาแนะนำตัวกล้อง สี่ เค ตัวหนึ่งนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้อง สี่ เค ที่มีคุณภาพแตกต่างจากกล้องในท้องตลาดนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากมันเป็นกล้องหน้าที่เป็น สี่ เค กล้องหลังเป็น สอง เค เมื่อเราพูดถึงกล้องติดรถยนต์นะครับ ในปัจจุบันนี้ กล้องติดรถยนต์ที่เราใช้กันเนี่ย เราจะใช้กล้องติดรถยนต์ที่มีความละเอียดระดับ สี่ เค นะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปของท้องตลาดเลยนะครับ กล้องติดรถยนต์ที่มีความละเอียด สี่ เค แต่ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนั้น กล้องหน้าเป็น สี่ เค นะครับ แต่กล้องหลังเนี่ยจะลงท้ายด้วย Full HD นะครับ ก็หมายความว่ากล้องหน้าความละเอียด สี่ เค กล้องหลังเป็นแค่ Full HD นะครับ แล้วเราพยายามมองว่า เอ้ย มันมีกล้องตัวไหนบ้างที่กล้องหน้าเป็น สี่ เค แล้วกล้องหลังที่มีความละเอียดมากกว่า สรุปแล้วมันก็คือไม่มีนะครับ เมื่อไหร่ที่กล้องหน้า สี่ เค กล้องหลังจะเป็น Full HD และเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่า เฮ้ย กล้องรุ่นนี้กล้องหลังเป็น สอง เค กล้องหน้าก็จะ drop จาก สี่ เค ลงมาเหลือแค่ สอง เค เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแค่ สอง เค บวก สอง เค สี่ เค บวก Full HD นะครับ มันมีแบรนด์ไหนบ้างที่สามารถทำกล้องหน้าเป็น สี่ เค แล้วกล้องหลังที่มันมากกว่า Full HD นะครับ คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับ ผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวกล้องที่มีการพัฒนาสูงสุดตอนนี้นะครับ นั่นก็คือกล้อง Scene นะครับ ตัวนี้กล้องตัวนี้เป็นกล้อง สี่ เค ที่มีคุณภาพแตกต่างจากกล้องในท้องตลาด เนื่องจากอะไร เนื่องจากมันเป็นกล้องหน้าที่เป็น สี่ เค กล้องหลังเป็น สอง เค โอกาสน้อยมากที่จะเจอกล้องหน้า สี่ เค และกล้องหลังเป็น สอง เค นะครับ ส่วนใหญ่เราเจอกล้องหน้า สี่ เค กล้องหลังเป็น Full HD งานนี้ Scene ปฏิวัติวงการโดย รุ่นนี้นะครับ Scene driveguard แปดหนึ่งศูนย์ กล้องหน้าเป็น สี่ เค ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งห้า เป็นเซ็นเซอร์ สี่ เค ตัวแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ กล้องหน้าของ Scene รุ่น driveguard แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มาพร้อมกล้องหลังที่เป็นความละเอียดระดับ สอง เค นะครับ นี่กล้องหลังเป็น สอง เค มาแล้ว กล้องหลังตัวนี้เป็นความละเอียดแบบ สอง เค ใช้เซ็นเซอร์ Sony เช่นเดียวกันนะครับเป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสามห้า นะครับ ตัวยอดนิยม กล้องตัวนี้จึงถือว่าเป็นกล้องที่เข้ามาเริ่มปฏิวัติวงการกล้องติดรถยนต์นะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ที่ทาง Scene ให้มาเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ กับกล้อง Scene แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ คราวนี้เรามาดูกล้อง Scene กันบ้างนะครับ กล้อง Scene นะครับที่ทางร้านเราทำตลาดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Scene รุ่น สี่ศูนย์หนึ่ง พี นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ติดตั้งให้แต่ว่า เราขายส่งแบบออนไลน์นะครับ ลูกค้าสั่งไปติดตั้งกล้องเองได้นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษคือมันเป็นกล้องที่ราคาประหยัดนะครับ กล้องหน้าเป็น สอง เค นะครับ นี่กล้องหน้าเป็น สอง เค แล้วนะครับ กล้องหลังเป็นกล้องหลังระดับ HD นะครับ Full HD นี่กล้องหลังเป็น Full HD นะครับ กล้องหลังได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จากกล้องหลังเดิมที่เป็นลูกเต๋าแล้วมี แอล อี ดี นะครับ เปลี่ยนเป็นกล้องที่มี คุณภาพสูงขึ้นนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Scene สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่ผมบอกว่า Scene เขามีการพัฒนาตัวสินค้าของเขาเองมานะครับ ต่อมานะครับ เขาพัฒนามาเป็นตัวนี้ Scene หกศูนย์หนึ่ง พี นะครับ ตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลังเป็นเซ็นเซอร์ Sony ทั้งหมด นะครับ ก็จะระบุไว้ชัดเจนว่า ใช้เซ็นเซอร์ Sony นะครับ กล้องหน้าเซ็นเซอร์ Sony เหมือนกัน เป็น สอง เค นะครับ กล้องหน้า สอง เค กล้องหลังเป็น Full HD นะครับ กล้องหลังมี สอง แบบนะครับสำหรับติดตั้งในตัวรถและนอกตัวรถ ตัวนี้เรา ใช้ติดตั้งในตัวรถทั้งหมดนะครับ กล้อง Scene หกศูนย์หนึ่ง ก็เป็นกล้องที่ทางร้านนิยมติดตั้งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ Scene driveguard แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเป็น สี่ เค แล้ว นี่กล้องหน้าเป็น สี่ เค แล้วนะครับ กล้องหลังเป็น สอง เค นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวกล้อง Scene driveguard แปดหนึ่งศูนย์ กัน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Scene driveguard แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ที่เป็นกล้องหน้ากล้องหลังตัวนี้ ทาง Scene ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะบอกให้ว่ารุ่นนี้เขาให้ memory หกสิบสี่ จิกมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น memory ยี่ห้อ Scene นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ memory ตัวนี้ดียังไงนะครับ ที่เขาแถมให้มานะครับ ข้อแรกเลยนะครับ memory ตัวนี้เป็นมาตรฐาน ยู สาม เป็น memory ที่เหมาะกับกล้อง สี่ เค เป็นอย่างยิ่ง เป็น memory ที่สามารถเขียนได้เร็ว อ่านได้เร็วนะครับ ซึ่งไฟล์ สี่ เค นะครับ มันเป็นไฟล์ที่มีความละเอียดสูงนะครับ มันก็ต้องใช้กับ memory ที่เป็น High Speed หรือ memory ที่เป็นคลาสแบบ ยู สาม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Micro เอส ดี Card นะครับ เป็นมาตรฐาน ยู สาม ความจุ หกสิบสี่ จิกนะครับ ตัวนี้เลย เป็นยี่ห้อ Scene นะครับ ยี่ห้อ Scene รับประกันยังไง ก็รับประกันกับศูนย์ Scene เลยนะครับ สิบแปด เดือนเช่นเดียวกัน memory ตัวนี้ แต่ต้องเก็บแพ็กเกจเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้านะครับ ออกแบบกล่องมาเป็นแบบกล่องสวมนะครับ เราเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแผงสำหรับใส่กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ชุด charger ต่างๆนะครับ จะอยู่นี้ ออกแบบมาตามสมัยนิยมนะครับ เป็นกล้องที่ใช้ สาม เอ็ม ติดกับกระจกได้เลยนะครับ กล้องที่ใช้ สาม เอ็ม ติดกับกระจกแบบนี้นะครับ แบบนี้ มันดียังไง มันดีตรงที่ว่ากล้องอ่ะมันจะแน่นกับกระจกนะครับ เวลาที่เราขับรถไปเนี่ย กล้องจะเกิดอาการสั่นน้อยมากนะครับ ต่างกับกล้องรุ่นเก่าที่ติดด้วยตัวดูดกระจกแบบสุญญากาศ หรือใช้ขาแขวนนะครับ หรือใช้อุปกรณ์ใดๆก็ตามเป็นอุปกรณ์เสริม สู้กล้องที่เป็นแบบ สาม เอ็ม ติดกระจกไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของ สาม เอ็ม ติดกับกระจกด้วย เพราะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร สาม เอ็ม ไม่ได้ทำร้ายฟิล์ม ไม่ได้ทำร้ายกระจก แต่คนที่ทำร้ายคือคนที่แกะมันออกมานะครับ ติดไปแล้วแกะไม่ถูกวิธี อันนั้นทำร้ายนะครับ ตัว Scene เขาก็จะให้อุปกรณ์ประกอบของกล้องมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้าแบบ สี่ เค นะครับ ด้านหลังก็เป็น จอแบบ ไอ พี เอส จอมีไว้สำหรับให้เราตั้งค่ากล้องต่างๆได้ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปคอย sync จากมือถือ สามารถตั้งที่กล้องได้เลยนะครับ ดูที่กล้องได้เลยว่ากล้องทำงานไหม กล้องผิดปกติไหม อยากตั้งค่าอยาก format กดที่กล้องได้เลย Memory อ่ะ Memory Memory แบบนี้เลย Memory ตัวนี้ให้ จี พี เอส ด้วย ให้มาทั้งชุดเลยนะครับ เป็น จี พี เอส แยกมาให้แบบนี้เลย มีสายเสียบให้ ตัวนี้เป็น Car Charger นะครับ อ่ะ ผมหยิบออกมา เป็นชุด Car Charger แบบนี้นะครับ เสียบกับช่องจุดบุหรี่ ข้างบนมีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องนะครับ สาย Car Charger ตัวนี้ก็จะมีช่องสำหรับเสียบตัว จี พี เอส ตัวนี้ นี่ เอาไปเสียบที่สาย Car Charger ได้แล้วก็แปะนะครับ อ่ะ อ่ะ มี จี พี เอส มาให้ มีสาย Car Charger มาให้หนึ่งชุดนะครับ บัตรรับประกันแผ่นใสสำหรับรองก่อนที่จะเอากล้องติดกับกระจก คู่มือเป็นภาษาไทย ทีนี้มาแกะตัวกล่องกล้องหลังกันบ้างนะครับ กล่องกล้องหลังอ่ะ กล้องหลังนี่กล้องหลังเป็นทรงแคปซูลนี่ทรงแคปซูลแบบนี้นะครับ กล้องหลังก็เป็นความละเอียด สอง เค แล้วนะตัวนี้ นี่สายกล้องหลัง สายกล้องหลังนี่ยาว หกจุดห้า เมตรนะครับ ก็พอเหลือๆเลยสำหรับเดินรถตู้ วี ไอ พี ก็เช่นพวก Alphard เอช วัน Vellfire นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นกลุ่มของ Staria ก็ตามก็ใช้งานได้ แล้วก็บัตรรับประกันกล้องหลังนะครับ ระบบการรับประกันของศูนย์ของ Scene เนี่ยดีมากนะครับ เพราะว่าเขาระบุชัดเจนเลยว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยรับประกัน สิบแปด เดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าก็ สิบแปด เดือน กล้องหลังก็รับประกัน สิบแปด เดือน ตัว Car Charger ตัว Memory ก็ สิบแปด เดือนเช่นเดียวกัน เพราะเป็นอุปกรณ์ในชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้วิธีการของเขาคือการรับประกัน รับประกันยังไงอ่ะ เสียแล้วซ่อมเหรอ เขาบอกว่ากล้องของเขาเสียแล้วเปลี่ยนใหม่มาดูข้อมูลของตัวกล้องกันก่อนนะครับว่าตัว Scene DriveGuard แปดหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ยมันเป็นกล้องความละเอียดระดับไหนนะครับ แล้วมันมีอะไรบ้างที่พิเศษกว่ารุ่นเก่า จุดแรกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นกล้องหน้าแบบ สี่ เค นะครับ กล้อง สี่ เค Ultra HD นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งห้า นะครับ ก็ระบุได้เลยว่ามี จี พี เอส นะครับ แล้วก็มี Wi-Fi Support ซึ่งรุ่นเก่าทั้ง จี พี เอส นะครับ ต้องซื้อเพิ่มเป็นออปชันนะครับ ตัวนี้ให้มาเลย กล้องตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์กระจกคุณภาพสูงองศาของกล้องหน้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ซึ่งมันจะเก็บถนนได้ทั้งหมดเลยด้านหน้ารถเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ยเขาใช้ supercapacitor นะครับ แล้วก็มีระบบจอดรถด้วย แต่ระบบจอดรถเนี่ยต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะ ต้องซื้อสายเพิ่มนะครับ ระบบที่ช่วยเหลือก็มีระบบ สาม ดี ดี เอ็น อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ภาพกลางคืนคมชัดมากกว่าเดิมนะครับ โอเค ตัวนี้กล้อง Scene driveguard แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ สเปครายละเอียดของตัวกล้องก็มาด้านหลังทั้งหมดนะครับ โอเค ก็จะมีระบบพื้นฐานทั่วไปนะครับ ระบบ G Sensor ระบบบันทึกเสียง ระบบลำโพงนะครับ ก็มีลำโพงในตัว มีไมค์ในตัวนะครับ ก็บันทึกเสียงในห้องโดยสารได้นะครับ แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนต่างๆ ในการกดเข้าเมนูนะครับ จอ จอกล้องนะครับ จอกล้องเป็นจอ ไอ พี เอส ขนาด สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีปุ่มกดด้านล่าง สี่ ปุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล้องจริงกันว่าในรายละเอียดต่างๆของตัวกล้องจริงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมหยิบตัวกล้องจริงให้ดูนะครับ นี่ ตัวกล้องจริงก็จะเป็นลักษณะกล้องติดกับกระจกด้านหน้ารถนะครับ มาแปะอย่างนี้เลย ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่มด้านล่างก็จะมีโฟกัสก่อน ปุ่มเมนู ปุ่มเลือกนะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ปุ่มตกลงคือปุ่มโอเค ตัวนี้เดี๋ยวมีการสาธิตการใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวกล้องกันก่อนนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้า เดี๋ยวเราโฟกัสนิดนึง อ่า ด้านหน้าเป็นเลนส์นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเลนส์ เราสามารถปรับองศาเลนส์ได้ นี่ นี่ โอเค ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็น สี่ เค ก็มีช่องระบายอากาศ ช่องลำโพง ช่องไมค์นะครับ นี่ ด้านบน ด้านบน ตัวนี้ช่องที่เป็น ยู เอส บี ก็คือช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ช่องที่เป็น ยู เอส บี คือช่องเสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็ช่องที่เป็น Type C ตัวนี้เป็นช่องของสายกล้องหลังนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นแป้นยึดติด สาม เอ็ม มาเรียบร้อยนะครับ ดูหน้าจอกันบ้าง อ่ะ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด สอง นิ้วนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง สอง นิ้ว ก็มีไว้สำหรับการตั้งค่า แต่ว่าความที่มันเป็นจอ ไอ พี เอส สีมันสดนะครับ ใช้งานได้ อ่ะ ดูด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นช่องเสียบ Memory Card นะครับ ช่องไมค์ แล้วก็ปุ่มสำหรับกด Record นะครับ นี่กดตรงนี้ กล้อง Scene driveguard แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นตัวกล้องหน้านะครับ memory ที่เขาให้มานะครับเป็น memory ยี่ห้อ Scene เห็นไหม memory ยี่ห้อ Scene เป็นความละเอียดแบบ เป็นมาตรฐาน ยู สาม ก็คือเป็นตัว High Speed นะครับก็ เก็บแพ็กเกจเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราแกะใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ รับประกัน สิบแปด เดือน มาดูตัวหัวชาร์จกันบ้างนะครับ หัวชาร์จให้มาเป็นแบบ cigarette นะครับแบบเดิม เสียบช่องจุดบุหรี่ นะครับก็ ระบุ ค่ากระแสไฟไว้ว่าตัวนี้ นะครับ Input สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ Output จะอยู่ที่ ห้า โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับก็คือ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ ตัวนี้นะครับกล้องใช้ ห้า โวลต์ สอง แอมป์แล้วก็มีช่องสำหรับชาร์จ ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องนะครับ ตัวปลายสายนะครับเป็นสายแบบ ตัวนี้ตัวนี้เรียกว่า mini ยู เอส บี นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับเสียบแจ็ค จี พี เอส อยู่อีกตัวหนึ่ง จี พี เอส ที่แถมมานะครับ เป็นตัวเนี้ยเขาเรียกว่า เสา จี พี เอส แยกนะครับนี่ มีปลายสายสำหรับไปเสียบที่สายชาร์จแล้วตัวนี้เราก็แปะที่บริเวณกระจกหรือหน้าคอนโซล ที่มันรับสัญญาณได้ดีที่สุดนะครับก็ตัวนี้ สายก็ยาวพอสมควรนะครับสามารถขยับไปติดตามมุมต่างๆได้เพื่อไม่ให้เกะกะสายตา นะครับตัวนี้ เป็นเสา จี พี เอส แยกภายนอกมาให้นะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆต้องซื้อนะครับรุ่นนี้ แถมมาให้เลย มาดูกล้องหลังบ้างนะครับ อ่ะ กล้องหลังระบุเลยว่าเป็นกล้องหลังที่ ทำมาสำหรับ แปดหนึ่งศูนย์ Series นะครับตัวนี้ เซนเซอร์ระบุไว้ว่าใช้ Sony Starvis Sensor ก็คือตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสามห้า นะครับให้ความละเอียด สอง เค นะครับแล้วก็สายยาว หกจุดห้า เมตรนะครับระบบที่ใช้ช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับก็ทำให้ภาพกลางคืนสว่างมากกว่าเดิมนะครับตัวนี้ กล้องเป็นตัวทรงแคปซูล นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกล้องจริงกัน อ่ะกล้องจริงหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นกล้องทรงแคปซูลเราสามารถปรับองศามันได้นี่เห็นไหม ปรับองศาได้นะครับ หมุนได้ นะ จะหมุนหมุนได้รอบนั่นแหละนะครับ อ่าหมุนกลับมาตรงนี้ไม่ได้ละ ปรับองศาได้นะครับ กล้องหลังก็จะบันทึกภาพด้านหลังนะครับเลนส์ก็จะเป็นเลนส์กระจกเช่นเดียวกันคุณภาพสูง นะครับ สายก็เป็นแบบ แปดพิน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ การที่กล้องหลังเป็นทรงแคปซูลเนี่ย เวลาติดแล้วมันแนบกับกระจกแล้วมันก็ไม่เกะกะสายตา นะครับ แกะกล่องให้ดูแล้วนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับตัวกล้อง Support Wi-Fi Direct นะครับสามารถดึงข้อมูลดูบนแอปได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอด memory นะครับแอปใช้แอปชื่อว่า Roadcam นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพจากตัวกล้องตัวนี้กันว่าภาพที่เราวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยหรือตอนเย็นช่วงย้อนแสงเนี่ยแสงพระอาทิตย์กำลังจะตกเนี่ย ภาพเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี นะครับก็เทสไว้ให้ดูแล้วคร่าวๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัวกล้องกันพร้อมกับเรื่องของ สายบันทึกจอดเวลาเราใช้โหมดบันทึกจอดในคลิปต่อไปนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องหน้าและภาพจากกล้องหลังซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ค่อยทำภาพจากกล้องหลังหรอกนะครับเพราะว่ากล้องหลังมันเป็นแค่ Full เอช ดี เหมือนเหมือนกันนะครับความละเอียดมันสู้กล้องหน้าไม่ได้แต่ตัวนี้ทำภาพจากกล้องหน้าและภาพจากกล้องหลังให้ฝากไว้เลยสำหรับ Scene DriveGuard แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ทักไลน์มาได้นะครับเพื่อนัดคิวติดตั้งตัวกล้องตัวนี้นะครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นเปิดตัวของกล้อง นะครับ ก็ ทักกันมาได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพจากกล้องกัน